ขออนุโมทนาสาธุเด้อทุกท่านทุกคนได้ตื่นมา ตั้งแต่เช้ามืด ได้มาขูดขัดเกลานะโยมนะตั้งแต่เช้ามืดจนตอนนี้จะได้รับอาหาร สังเกตดูว่าใจนี้เกิดดับเกิดดับเกิดดับ นะชอบบ้างไม่ชอบบ้างดีใจบ้างเสียใจบ้างเซ็งเซ็งบ้างเบื่อเบื่อบ้างชื่นใจบ้างเฉยเฉยบ้าง นั่นคือจิตเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับหาอะไรเป็นจิตของเราไม่ได้ แต่เนื่องโดยเรายึดว่าจิตของเราเลยต้องมาเกิด นะเนื่องด้วยยึดว่านี่คือตัวของเราก็เลยมาเกิดเป็นตัวเป็นตนอยู่นี้ นะเพราะว่าความปรุงแต่งของจิตจะทำให้เกิดภพเกิดชาติสารพัดที่เราตั้งใจ นะเช่นพอเราทำกรรมแบบนี้ เกิดมาก็ร่างกายใหญ่โตมโหฬาร เช่นอสุรินทราโหนี้ร่างกายใหญ่กว่ามนุษย์เทวดามารพรหมในโลกธาตุจักรวาล ก็ใจเป็นผู้ที่อยากมี ทำกรรมแบบนี้ก็ร่างกายแคระตัวเล็ก ทำแบบนี้เป็นผู้ชายทำกรรมแบบนี้เป็นผู้หญิง ทำแบบนี้หน้าตาน่าดูทำแบบนี้หน้าตาน่าเกลียดน่าชังก็คือจิตทั้งหมดเลย นะเดี๋ยวก็บุญเดี๋ยวก็บาปเดี๋ยวก็บาปเดี๋ยวก็บุญในวัฏสงสารยาวไกล พระพุทธองค์รู้วิธีการให้พ้นจากเวียนเกิดเวียนตายก็คือถอนความคิด นึกว่าเป็นของเราเป็นตัวเราเป็นจิตของเราสละความยึดถือ ก็เลยขันธ์ห้าเลยดับ พอขันธ์ห้าดับบาปบุญก็ตามส่งไม่ได้คือเหนือวัฏฏะสงสารไปแล้ว พระโคธิกะ ก็ในประวัติศาสตร์พระสงฆ์ทุกรูปก็มีองค์เดียวที่แปลก คือปฏิบัติอยู่ข้างภูเขาอิสิคิลิ บำเพ็ญเพียรทุ่มเททั้งกลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอนสร้างความรู้สึกตัวจนหลุดพ้นไปได้ แต่หลุดพ้นชั่วคราวก็มายึด ว่าเป็นกายเราใจเราอีกแล้ว ก็ทุ่มเทภาวนารักษาจิตละความยึดในกายในใจ ก็ละความยึดมั่นได้พักหนึ่ง ยึดอีกแล้ว6 ครั้งโยมเดี๋ยวหลุดพ้นเดี๋ยวก็เสื่อมเดี๋ยวหลุดพ้นเดี๋ยวก็เสื่อม เหมือนพระเหมือนโยมเราท่านที่ฝึกปฏิบัติเดี๋ยวก็สงบสบายใจเดี๋ยวก็โกรธอีกแล้ว เดี๋ยวก็ไม่ชอบคนนั้นคนนี้อีกแล้วเดี๋ยวก็เย็นสบายแล้วนี่คือจิตของเรา พระโคธิกะท่านก็บำเพ็ญเพียรจนสงบดับกิเลส อ้าวแล้วมันเกิดกิเลสอีกแล้ว หลงรักว่าเราว่าเขาอีกแล้ว ยึดว่าเราว่าเราของเราอีกแล้วเพียรพยายามอีกปัญญาเกิดอีก นี่คืออยู่องค์เดียว พอพ้นครั้งที่7คิดว่าเอ๊ะ มันจะเสื่อมอีกหรือเปล่าเนี่ยขอตายตอนหลุดพ้นดีกว่า นั้นเราจะเอามีดมา มีดโกนมาเชือดคอแล้ว ขณะที่คิดเท่านั้นโยมมารรู้ความคิด แวบจากนี่นู่นไปหาพระพุทธเจ้าเลย ขอให้พระองค์ไปห้ามพระโคธิกะด้วยท่านยังไม่หลุดพ้นเลยท่านจะฆ่าตัวตายเสียแล้วนิมนต์พระองค์ไป ห้ามด้วยเถิด นะพูดดีมากเลยนะโยมพูดดีเหมือนฟังดีมากเลยนะโยมนะ แต่พระพุทธองค์รู้แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะเสื่อมอีก พระองค์ก็เลยตรัสว่านี่แหละบัณฑิตไม่กลัวแม้ความตาย นั่นท่านว่าไปนั่นท่านไม่มาห้ามเลยนะท่านเฉยเลย พอ ตรัสกับมารเท่านั้นทางโน้นก็เรียบร้อยเลย นะเอามีดมาก็นอนอยู่บนเตียงก็เชือดคอ ขณะที่จิตไม่ยึดว่าเราว่าเขาเนี่ย พ้นแล้วเนี่ยยังไม่เสื่อม นะความสะดุ้งความกลัวไม่มีดีใจเสียใจไม่มีหลุดพ้นความยึดว่าเราว่าเขาแล้ว ธรรมดาฆ่าตัวตายนี้ก็คือบาป เพราะจิตเป็นทุกข์โยมจิตเป็นทุกข์ก็เลยบาป จิตยึดมั่นถือมั่นก็เลยบาป ก็มีองค์เดียวที่ไม่เหมือนคนอื่น นะองค์เดียวนั่นคือ มนุษย์ในโลกมันไม่เหมือนกันจริงๆเลยนะต่างกันมาก พระองค์ทรงทราบว่าท่านเสียชีวิตแล้วก็เลยเรียกพระสงฆ์ทั้งหลายมาเถิดภิกษุเราจะไปทำฌาปนกิจคือไปเผา นะ พอไป ใกล้ภูเขาข้างอีกภูเขาอิสิคิลิก็เห็นท่านนอนคอบิดอยู่บนเตียง นะ พอเดินไปใกล้ก็เห็นหมอกควันขาว ทิศเหนือทีทิศใต้ทีตะวันออกทีตะวันตกทีข้างล่างทีข้างบนที หมอกขาวควัน พระพุทธองค์ทราบเหตุแล้วว่าอะไร ถามว่าภิกษุเห็นหมอกควันไหม ก็ ทางใต้ที ตะวันออกทีตะวันตกที นะ พอท่านนอนอยู่ตรงนั้นบนเตียงเดี๋ยวก็ตะวันออกท่านก็ควันขาวหายวับไป อยู่ตะวันออกเดี๋ยวตะวันตกทิศเหนือทิศใต้ข้างบนข้างล่างทุกทิศเลย ภิกษุเธอเห็นหมอกควันไหม เห็นพระเจ้าค่ะ นั่นแหละคือมารผู้มีบาป กำลังค้นหาวิญญาณพระโคธิกะว่าวิญญาณพระโคธิกะไปไหน ก็เลยนึกถึงพวกเราในยุคนี้ มีบางคนป่วยปุ๊บ วูบไปอ้าวหมดความรู้สึกแล้วตัวเองก็ไปนั่งอยู่ข้างๆตัวเองกำลังนอน ตัวเองไปนั่งข้างๆตัวเอง ก็คือกายหนึ่งนอนนิ่งไม่รู้เจ็บไม่รู้ปวด นะอีกกายหนึ่งก็นั่งอยู่ข้างๆยืนอยู่ข้างๆหายเจ็บหายปวดหมด นะหมดความรู้สึก นะใครเข้าใครออกเห็นหมดแต่พูดกับเขาเขาไม่ได้ยินเรา ถ้าโยมเคยดูหนังบางครั้งเขาก็จินตนาการใครเรื่องจริงมากเลย ที่คุณอะไรนะคุณปัญญาหรือเปล่าที่ออกรายการเฉียดตาย ออกรายการที่ว่าคนตกจากตึกชั้นสองนะ เลือดออกนั่นนะ ก็ไปโรงพยาบาลนะคือ ออกจากร่างไปแล้วนะตายไปพักหนึ่งเรียกว่าสลบแล้วมาเข้าร่าง ก็รอดมาได้
นั่นคือเห็นคนเข้า
เห็นคนออกจาก ห้องเห็นคนมาแต่พูดกับเขาไม่ได้ยิน นั่นคือมารตามหาไม่เจอถ้าเป็นคนที่ยังมีความยึดว่ากายเราใจเราเนี่ยเขาตามหาเจอ มารเนี่ยตามหาเจอ แต่พอละความยึดว่ากายของเราใจของเรานั่นแหละคือไม่มีขันธ์ห้าไม่มีรูปร่างให้เจอคือเหนือวัฏฏะสงสาร เรียกว่าสุขขั้นนิพพานสุขที่ไม่มีวันเปลี่ยนสุขของมนุษย์เปลี่ยนสุขของเทวดาก็เปลี่ยนคือแตกดับมีวันหมด นิพพานไม่มีวันเปลี่ยนไม่มีวันปรุงแต่ง แล้วอยู่ๆก็มีฤาษีถือพิณสีเหลืองเหมือนผมผลมะตูมสุกหนีบมาที่รักแร้ เดินมา เดินมาลักษณะคนธรรมดา ถามว่าท่านสมณะวิญญาณพระโคธิกะไปไหน ก็วิญญาณพระโคธิกะก่อนนิพพานแล้วดูก่อนมารผู้ลามกท่านตามหาไม่เจอหรอก ท่านั้นเองเขาก็เสียใจก็พินตกรักตกจากรักแร้ นะแล้วก็หายวับไปเลย อันนี้ในพระไตรปิฎกเล่ม16โคธิกะสูตรในยมนะ นั้นพอเราคิด เช่นนางอุบาสิกาทำบุญถวายอาหารพระสารีบุตรถวายดอกบัวถวาย ตังถวายสิ่งของตั้งจิตไปเกิดเป็นเทพชั้นดาวดึงส์ไปไหนให้กลิ่นเกสรดอกบัวฟุ้งไปจากกายไปไหนดอกบัวรองรับทุกอย่างก้าว เห็นไหมจิตปรุงแต่งยึดเราอยากเป็นเราอยากมีเราอยากได้ นะบุญกุศลที่ทำปุ๊บก็พาไปเป็นแต่ว่าสิ่งที่ไม่ขอก็ได้คือตาย คือหมดอายุก็ตาย เนี่ยเป็นอย่างนี้ญาติโยมเป็นอย่างนี้ นั้นเมื่อเรายังต้องเกิดต้องตายจึงต้องเตรียมกุศลไว้พร้อมเพื่อให้พ้นจากโลกที่เบียดเบียนกันโลกที่เดือดร้อน เหมือนรัสเซียกับยูเครนที่มีเวรภัยต่อกัน จะว่าคนหนึ่งผิดคนหนึ่งถูกไม่ได้คือถ้าไม่มีเวรต่อกันจะไม่ทำร้ายกันเด็ดขาด เพราะฉะนั้นผู้มีเวรคือจะห้ามหัน ให้อีกฝ่ายแหลกลาน นะบางทีก็ทั้งคู่เดือดร้อนไปหมด นะทั้งพม่าทั้งกะเหรี่ยงคือไม่โทษใครเลยเพราะถ้าไม่มีเวรจะไม่มีความคิดจะเข็นฆ่าราวีกันเลย เวรทั้งนั้น นะพระสงฆ์บ้างญาติโยมบ้างที่เรามาถือศีลปฏิบัติก็อยากสงบ แต่ว่าใครมีเวรมาเดี๋ยวก็ไม่สงบเดี๋ยวก็เจอ สิ่งที่ทำให้กวนใจ โยมอย่าทะเลาะกันนะถ้าทะเลาะกันเถียงกันต้องกลับบ้านภายใน24 ชั่วโมงนะไม่อยากให้โยมทะเลาะกันให้โยมถือศีล คนใดคนหนึ่งมีเวรกรรมที่ทำมาที่ต้องโดนด่าโดนว่าเดี๋ยวมันโดนจะให้ทำผิดเดี๋ยวโดนว่า ไม่อยากให้ใครว่าใครแต่บาปกรรมมาแล้วไม่มีใครห้ามอยู่เลย พระพุทธองค์รู้ตรงนี้ก็เลยสั่งให้ภิกษุทั้งหลายทำจิตให้เป็นกลาง แม้ต้องเจอวิบากกรรมต้องข่มใจอย่าคิดร้ายผู้ที่ทำร้ายเราเพราะว่าของเก่ามันตามมามัน ไม่สามารถจะหลีกลี่หนีไปได้พอชำระนี่แล้วก็หมด แต่ถ้าเราโกรธเพิ่มเกลียดเพิ่มบาปใหม่ก็เพิ่มอีกแล้วมันไม่จบ นั้นท่านจึงเน้นว่าโน่นโคนไม้โน่นเรือนว่างโน่นป่าโน่นถ้ำไปอยู่คนเดียว นั่งคนเดียวเดินคนเดียวเพราะอะไร เพราะมันใช้กรรมเก่าอย่างเดียวไม่สร้างบาปใหม่ แต่พออยู่กับหมู่คณะบ่อยๆมันสร้างบาปใหม่ด้วยใช้กรรมเก่าด้วยกรรมเก่าคือส่งให้เราเดือดร้อนเป็นทุกข์นั้นโน่นนี่ แล้วเราโกรธเราไม่พอใจเราก็ทำบาปเพิ่มอีกเนี่ยมันเลยไม่จบสักทีท่านก็เลยเน้นว่าอยู่คนเดียวเพื่อฝึกตนเอง อยู่กับหมู่คณะน้อยๆท่านว่าอย่าคลุกคลี รวมกันบิณฑบาตทำกิจปัดกวาดเช็ดถูทำกิจของสงฆ์เสร็จแล้วก็แยกย้ายไปคนละที่อย่าไปรวมกันสองคน นั่งคนเดียวเดินคนเดียว ถึงกิจสงฆ์กลับมารวมกันทำเสร็จก็แยกกันอยู่คนเดียว นั่นคือพระองค์ทรงมองเห็นว่าทุกคนต้องรับกรรมที่ตัวเองทำไว้ นะเมื่อรับกรรมแล้วกรรมก็จะมีแต่หมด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 ถ้าเราไม่ไปทำเพิ่ม นะ นั้นเรา คนโบราณจึงบอกว่าอยู่คนเดียวระวังจิต อยู่ร่วมมิตรระวังวาจาอยู่คนเดียวระวังความคิดนะมันคิดเตลิดเปิดเปิงไปต้องคุมไว้ อยู่กับหมู่ระวังคำพูดเพราะว่าเผลอพูดไม่ดีปุ๊บหมู่คณะเสียใจนะเป็นพลังทำลายพลังความทุกข์เดือดร้อนแก่หมู่แล้วนะโยมนะ พอเฮงมาก็เลยนึกถึงเฮงเลย นะเฮงเนี่ยโอ้ยโบราณเนี่ยโบราณจริงๆนะโยมนะ วางถาดให้มะละกอวางกับพื้นแล้วก็นั่งยองๆนะโยมนะเหมือนกำลังจะนั่งฉี่ใส่ถาดเลยโยม โบราณจริงๆเลยก็เลยถามว่า ทำอะไร ตำส้มตำครับตำส้มตำให้กินเองกินเองหรือว่าถวายพระถวายพระงั้นยกมาไว้บนโต๊ะเนี่ย นั่นคือโบราณก็โบราณจริงๆนั่งเหี่ยว ไอ้ถาดก็อยู่ข้างล่างเนี่ยนี่จะทำถวายพระนะเนี่ยว่านั่งฉี่ใส่ มันนั่งฉี่ใส่ถาดโอ้ย สไตล์ของเฮงนะโยมเนาะสไตล์เขา เป็นธรรมดาธรรมชาตินะคนสะสมนิสัยในมาเราก็ นิสัยนั้นแบบไม่ต้องฝืนโยมไปตามทาง จิตนี้เป็นอย่างนี้โยม บางคนก็ขับรถไม่ติดนิสัยล้างรถ พอพยายามฝืนบังคับให้ล้างทุกวันทุกวัน ทีนี้ติดนิสัยแล้วไม่ต้องสั่งเป็นเองนั่นคือจิตเขาเป็นอย่างนี้โยมต้องฝึก คือฝืนนะมันไม่มีความสุขนะมันฝืน แต่ฝืนบ่อยๆต่อไปเขาทำไม่ต้องฝืนอีก รักษาศีลก็เหมือนกันรักษาจิตให้คิดเรื่องดีก็เหมือนกันต้องฝืนเขาเพราะเขาจะคอยพูดเรื่องไม่ดีอยู่เรื่อย ได้คุยความไม่ดีคนอื่นนี่เพลินมาก แต่ถ้าใครคุยเรื่องความไม่ดีตัวเองเนี่ยไม่ได้นั่นเป็นอย่างนั้นไป นี่คือจิต นั้นเราจึงมาจัดกระบวนการทางจิตกระบวนการทางวาจากระบวนการทางกายคือมาจัดระเบียบให้กายวาจาจิต เพื่อไม่ให้เป็นภัยนะไม่เป็นพิษไม่ให้เป็นภัย แก่ตนเองแก่คนอื่นมันไม่ง่ายแต่ทำได้ ทำแล้วก็ภูมิใจเจ้าของเบาวิวนะโยมนะ ขอเชิญทุกท่านประเคนอาหารนะโยม กำลังกาย กำลังใจ กำลังกำลัง ขอให้เจริญรุ่งเรืองสุข ญาติโยมผู้ใจพระผู้เสียสละ อะไรเป็นอุปสรรคขัดขวาง ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดี ขอให้เจริญเป็นสุขทั้งหลายทุกท่านเถิด
สาธุ สาธุ สาธุ
ตอนเรากวาดนะครับ ฝนไม่ตกตอนเรากวาดเนี่ยฝุ่นจะตลบนะครับ พอกวาดเสร็จแล้วฝุ่นค่อยๆสงบ ตอนเดินจงกรมตอนนั่งภาวนาตอนฟังธรรมตอนข่มจิตตอนฝึกจิต เขาจะฟุ้งซ่านตลบอบอวนไม่สงบไม่เย็นอย่างมันทุกข์ พอเราทำแล้วเราไม่เลิกนะมันกิเลส นะมันเบาบางจางคลาย นะเขาก็เริ่มสงบเริ่มเย็นสบาย ตอนปฏิบัติเหมือนรถบรรทุกหนักมากนะ นั้นถ้าโยมอายุมากสุขภาพไม่อำนวยมาปฏิบัตินี่ทุกข์หนักมาก เหมือนรถเก่าบรรทุกหนักจะไปไม่ไกลจะพังก่อนบรรทุกหนักไม่ค่อยไหวหรอกเพราะว่า รถเก่าแล้ว ร่างกายทรุดโทรมมากแล้วมาปฏิบัติไปยากไปยากมากมันทุกข์หนัก นะ นั้นตอนแก่ตอนเฒ่ามาปฏิบัตินี่ทำไม่ค่อยได้เต็มที่ ร่างกายทุพพลภาพนั้นตอนแข็งแรงจึงเหมาะสำหรับที่จะปฏิบัติ นะเช่นเราอยู่สบายๆไม่ปฏิบัติอะไรนี่คือสบายๆพอนั่งปุ๊บอึ้งเลยพอเดินเมื่อยโอ้ยหนักอึ้งเลยคือเป็นทุกข์ไงอย่าง นั้นจึงเหมาะสำหรับผู้ที่มีสุขภาพอำนวยจิตใจมีกำลังอดทน กิเลสจึงจะโดนขูดออกได้ เพราะนั้นเราสังเกตดูตอนเรานั่งเราเดินจงกรมเราปฏิบัติเป็นทุกข์มาก พอเราเลิกปฏิบัติกลับบ้านออกจากวัดพ้นวัดเม็ดเดียวเท่านั้นนะโล่งสบายใจมีความสุขมากเลยก็เห็นการปฏิบัติเป็นความทุกข์ทรมานไปเลย น่าเบื่อไปเลย นี่คือกิเลสมันหลอกไปอย่างนั้น นั้นเมื่อนักมวยอยู่สบายๆก็เลยโดนน็อกเร็วมากเลย หลบหลีกก็ไม่ทัน ข้าศึกโจมตีได้เร็วมากจอดเร็วมาก เมื่อเราไม่ฝึกอดทนก็เลยกิเลสเบียดเบียนเราง่ายรักง่ายชังง่ายมาเลย นักมวยที่เขาฟิตซ้อมอย่างดีก็เลยแกร่งมากเลยไม่โดนน็อกง่ายๆนั่นคือการยอมลำบากนั่นเอง ในความลำบากนั้นก็จะมีความสุข อยู่ลึกๆเพราะว่าฝึกแล้วมันจะเข้มแข็งขึ้นไงก็เลยสบายใจโล่งใจภายหลัง ญาติโยมก็เสสัง
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญภัตตาหารทั้งหลายเหล่านี้ พระภิกษุสงฆ์รับเรียบร้อยแล้ว ส่วนที่เหลือข้าพเจ้าขอรับไว้ เพื่อเลี้ยงดูอุบาสกอุบาสิกา และสาธุชนคนทั่วไป อย่ามีโทษ อย่ามีภัย ถ้าพระสงฆ์เห็นสมควรแล้ว โปรดสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิด
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ เตรียมตัวน้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์และพระสงฆ์พร้อมกันนะเจ้าค่ะพร้อมแล้ว กราบ
วันนี้ก็สงบดีมากญาติโยม ก็รักษาไว้นะโยมนะคือใครโยมมานั่งปุ๊บก็ต้องเงียบหมดเลย รักษาอย่างนี้ไว้นะโยมนะสงบมีพลังมาก ขอเชิญ ท่านใดเสร็จก่อนขึ้นศาลาก่อนได้ไม่เกิน10 โมง ขึ้นก่อนโยมนะยกเว้นโยมท่านใดติดภาระอยู่ก็พยายามไป